ลูกเรือมาเชียร์ สวัสดีครับสวัสดีชาว Super Sus ทุกคนนะครับผมเน็ตทีบีดีหอพักนะครับ
Lo mati, gue party coy.
I need my drug, I need my love. Bitches pulling up and sucking flow.
ตุ๊กแฝกในอำเภอลูกเรือโอเค สวัสดีครับพี่บิวสวัสดีครับ
บทเป็นยัง
อะไรอ่ะ
บทน่าเกลียดมาก
สวัสดีครับ เอ้าโดนด่าน่าเกลียดเฉย เฮ้ยเขาว่าผมบอกว่าไม่น่าใช่ เสื้อแปลกๆไม่ใช่ไม่ใช่ เรียบร้อย ผู้โชคดีโชคดีแล้วปัดโธ่ เข้ามาไม่ถึง1 นาทีตายแล้วว่าดูดิมันว่านานแค่ไหน จบแล้วชีวิต